พามาดูอีกร้านหนึ่งครับ น่าสนใจมากนะครับ ใน Huogongdian นะครับ ที่เมืองฉางซาประเทศจีนนะครับ ร้านนี้นี่เขาจะทำ ผมเห็นคนมุงเยอะมาก เหมือนกับขนมนี่แหละครับ แต่ว่าเสียบไม้นะครับ นะครับ เป็นรูปสัตว์ต่างๆนะฮะ และลวดลายนี่แบบอลังการมากเลยนะครับ ใช้การวาดเอา เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันนะครับว่าเป็นยังไง มีครับ เป็นรูปม้าก็มีนะครับ ดูเหมือนว่าจะเป็นการทำขนมจากน้ำตาลนะครับ ที่เอาน้ำตาลมาเคี่ยวแล้วก็มาวาดเป็นรูปใช้แทนหมึกอะไรเงี้ยครับ มาวาดเป็นรูปสัตว์สิบสองราศีนะครับ ก็ถ้าเด็กๆคนไหนสนใจก็มาชี้เอาตามรูปได้นะครับ แล้วเขาก็จะวาดลงไป แล้วก็เอาไม้ประทับลงไปนะครับ กลายเป็นขนมไม้ถือกินได้นะครับ เนี่ยฮะโอ้ไม่ใช่สิบสองราศีนะครับ มีเยอะกว่านั้นอีกนะฮะ แต่นี่มังกรแน่นอนครับ เหมือนมีแบบเสี่ยงทายก่อนด้วยนะ ว่าจะเอารูปไหน จะได้รูปไหนอะไรอย่างงี้ หมุน ดูการวาดของเขานะครับ เขาจะใช้แบบเครื่องมือที่เหมือนกับ นี่ครับ ไม่ใช่ปากกานะครับ แต่ว่าเป็นช้อนตักธรรมดานี่เอง แล้วก็วาดรูปเลยโอ้โห สุดยอดครับ